สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Golden Goal Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มากับรายการใหม่ที่ชื่อว่า Golden News ที่จะคอยนำข่าวสารกีฬารอบโลกมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันทุกวัน วันนี้เราก็มาเริ่มกันกับข่าวที่ร้อนแรงสุดๆ และก็ทำให้เราแฟนบอลเรดอาร์มี่ที่ประเทศไทยคงเซ็งกันไม่น้อย เมื่อคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสจะไม่ได้เดินทางมาแข่งในศึก The Match Bangkok Century Cup 2022 ที่จะพบกับคู่ปรับร่วมลีกตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ โดยศูนย์หน้าจอมเก๋าวัย 37 ปี ยังไม่ได้เข้าไปรายงานตัวกับสโมสรเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ท่ามกลางข่าวลือหนาหูว่าเจ้าตัวต้องการจะย้ายออกจากทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นในฟุตบอลยุโรปล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังได้ออกมารายงานว่า CR7 จะไม่ได้ร่วมทีมเดินทางมากรุงเทพและอาจจะรวมไปถึงออสเตรเลียด้วย โดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลว่ากำลังจัดการกับเรื่องปัญหาครอบครัวอยู่ มาถึงข่าวที่ 2 ผีแดงเดินหน้าคว้าตัวลิซันโดมาร์ติเนส มาร์คเวอร์ไวนักข่าว tier หนึ่งของเดเทเลกราฟได้ออกมายืนยันว่าผีแดงได้ทำการยื่นข้อเสนอคว้าตัวลิซันโดมาร์ติเนสโดยเมื่อเช้าที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 50 ล้านยูโรบวกโบนัสหวังคว้าตัวมาร์ติเนสโดยทางด้านบอร์ดอาแจกจะเข้าประชุมเพื่อหาข้อสรุปต่อในวันนี้ ซึ่งหากมีการย้ายตัวเกิดขึ้นจริงลิซันโดจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น 3 เท่าตัวจากที่ตนเองได้รับอยู่ และทางด้านเจ้าตัวก็อยากจะย้ายมาเติบโตเช่นกัน ในส่วนของเอริกเทนฮากได้วางแผนให้ลิซันโดเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมในซีซั่นใหม่ ข่าวที่ 3 ของวันนี้เราข้ามฝั่งไปอิตาลีบ้าง เมื่ออังเคลดิมาเรียแนวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาได้ทำการเดินทางถึงประเทศอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเข้าเซ็นสัญญากับสโมสรยูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลอิตาลีสำหรับอังเคลดิมาเรียเพิ่งจะหมดสัญญากับเปแอสเชหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา โดยตอนนี้เจ้าตัวกำลังกลายเป็นนักเตะคนใหม่ของทัพไอ้ม้าลาย ซึ่งเหลือเพียงขั้นตอนการตรวจร่างกาย และจัดการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยเท่านั้น โดยคาดว่าทั้งสองจะตกลงเซ็นสัญญากัน 1 ปี มาถึงข่าวสุดท้ายของวันนี้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ยูเวนตุสเพื่อขอซื้อตัวมัตไทเดลิตมาร่วมทีม โดยประการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์เหลือสัญญากับเบียงโคเนรี่ถึงปี 2024 และยังไม่ชัวร์ว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ และกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางเชลซี อย่างไรก็ดีล่าสุดบาเยิร์นเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่ารวมกว่า 90 ล้านยูโรให้ไอ้ม้ารายพิจารณา โดยแบ่งเป็นจ่ายค่าตัว 75 ล้านยูโรพร้อมโบนัสเพิ่มเติมตามเงื่อนไขอีก 15 ล้านยูโรสำหรับเดริกในฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นมาทั้งหมด 42 นัดรวมทุกรายการทำได้ 3 ประตู 1 แอสซิสต์และเป็นส่วนสำคัญช่วยให้ยูเวนตุสเก็บคลีนชีตได้ถึง 16 ครั้ง เราต้องมาติดตามดูกันว่าพี่เสือจะปิดดีลนี้ได้หรือเปล่า หรือจะเป็นเชลซีที่ปิดดีลไปได้ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดของ Golden News ที่นำมาให้แฟนๆทุกท่านฟังกันในวันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไร ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ